ในขณะที่อำนาจทั้งหลายประชาชนพึ่งพาไม่ได้ในขณะที่ทหารไปสาะชีเพื่อชาติเขาก็รู้อยู่นี่ครับว่าปัญหาที่ปะทะกันมาจากคุณเชนกับทักษิณแต่ก่อนแต่ไรก็เป็นเพื่อนรักกันการจะร่วมม้ร่รวมมือการวางแผนกันก็เป็นไปได้ครับเพื่อที่จะทําให้เกิดปัญหาใคร,ใครลงไปก็ไม่ได้เดี๋ยวปราศาสตร์ก็จะพังนะคะรับปล่อยให้มันอยู่กับระเบิดตรงนั้นแหละนะฮะดีอังเคอร์ <c oughs> ที่เราจะไปไล่นายก,ก่อนหรือจะไปไล่กัมพูชากันก่อนเนี่ย <c oughs> มันมีทั้งศึกนอกศึกในแต่ไอศึกในเนี่ยมันก็หนักใจกว่าศึกนอกศึกนอกเนี่ยมันก็มีหลายเรื่องหลายราวครับพี่น้องที่คารบคือเขาวางแผนมาเป็นขั้นเป็นตอนแหละ สำหรับศึกนอกระหว่างกัมพูชากับประเทศไทยเนี่ยแต่คนไทยเนี่ยมันเสือกไปขายชาติให้กับกัมพูชามันเลยกลายมามีปัญหาถึงทุกวันนี้ครับพี่น้องครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเวลาเคารพกันน่ะเขาใช้กติกากันอย่างไงไอ้ไทยนี่ใช้หลักษากลเป๊ะเป๊ะเป๊เปกัมพูชาใช้หลักษาแก่ใจของพวกมันครับพี่น้อง านาดูเวลาเขาหยุดยิงกันไม่รู้ว่ามันทหารเขาใช้นาฬิกาตายกันอยู่หรือเปล่าคนไทยพอเที่ยงคืนปับ๊บหยุดยิงปับ๊บไม่ต้องคุยกันเราทำตามข้อตกลงที่เคยคุยกันไว้เพราะประเทศไทยเป็นประเทศที่อรารยะแต่นั่นแหละครับพี่น้องขวายนั้นก็หลังจากเที่ยงคืนมันยังยิงเอายิงเอาเลยครับพี่น้องก็ไม่รู้ว่านาฬิกามันเสียหรือเปล่าพอมาตอนเช้าบอกว่าจะคุยกัน ในฐานหน้าที่ทหารในพื้นที่ไปรอเจ็ดโมงเชา้ามันยังไม่มากันอีกฝ่ายกัมพูชาเราก็ต้องรอกันถึงสิบโมงนี่แสดงว่านาฬิกาไม่เอาไหนเลยของพวกทหารกัมพูชาแม้แต่มันนาฬิกามันเวลายังไม่ตรงแล้วปืนมึงจะใช้ดีได้ยังไงว่าไปสู้กับศัตรูอ่ะมิหนำซ้ำโศกรัฐบาลกัมพูชาพี่น้องออกมาลอยหนะ้าลอยตาเอาข่าวเท็จประกาศไปทั่วโลก ก็หกไปทั่วโลกให้คนเขารู้ว่าประเทศไทยนี่บุกรุกเขาก่อนทำทุกวิถีทางรุกก่อนยิงก่อนทำลายก่อนมีหน้ำซ้ำโอภาพอะไรก็ไม่รู้ที่เขาใช้เครื่องบินสาธิตแล้วมีวันสีชมพูมันไปบอกว่าคนไทยโรยสารพิษใส่ครับพี่น้องที่เคารพและไปคุยทั่วโลกให้เขารู้นะ ไอ้นี่มันไม่โกหกธรรมดานะมันถึงขั้นลวงโลกนะพี่น้องโ,ฮโฮคศกกัมพูชาเมื่อกี้พี่บอกว่าชื่ออะไรนะมาลีโอ้ยผมว่าไม่ใช่มาลีอ่ะน่าจะชื่อทาสีมากกว่าครับพี่น้องไม่เป็นไรครับทหารอยู่แนวหน้าทำเต็มที่แล้วเราต้องให้อภัยสำหรับทหารทหารทุกท่านเราก็ต้องให้กำลังใจไม่ว่าทัพบ,บกทัพเรือ อากาศต่อชอดอทหารพลานทัพปกทุกอันแหละครับและพลลเรือนทั้งหลายที่ร่วมแรงร่วมใจกันช่วยเหลือเกอื้อกูลซึ่งกันและกันรักปกป้องอธิป,ปไตยนี่ทหารไทยไปสละชีพรับพี่น้องเพื่อชาติแต่ไอคนขายชาติมันกอดอำนาจร่วมมืออยู่ต่อเพื่อขายชาติกันต่อไปตบมือดังๆโหไล่มันรักพี่น้อง ทหารอยู่แนวหน้าสลับชีพเพื่อชาติใช้กำลังใช้เรียวแรงใช้ร่างกายต่อสู้กับอาริราชสัตรูผลักดันให้เขาออกนอกอย่าให้มาลุกล้ำอธิปไตยของไทยสู้จนกระทั่งตัวตายนั่นคือสลับชีพเพื่อชาติต่านาหารทั้งหลายแต่คนขายชาติที่เป็นขี้ข่ายต่างชาติทรยศต่อประเทศชาติกลับ อดอำนาจไว้ร่วมแรงร่วมมืออยู่ในอำนาจเพื่อที่จะขายชาติกันต่อไปและแบบนี้เราจะเอาไว้อย่างไงครับรัฐบาลขายชาติแบบนี้นี่แหละครับพี่น้องที่เคารพไทยเราพยายามทําทุกอย่างครับเพื่อปกป้องอาธิปไตยแต่ถ้ามีรัฐบาลขายชาติประเทศชาติก็ต้องเสียดินแดนไปในอนาคตจะต,ต้องเสียอธิปไตยครับไม่วันหนึ่งก็วันใด ขณะนี้ไทยกัมพูชาเมื่อก่อนสองประเทศมีปัญหาขัดแย้งกันก็คุยกันระดับพื้นที่ระดับรัฐบาลระดับกองทัพก็ว่ากันไปแต่กัมพูชาเขาวางแผนไว้ครับพี่น้องเพื่อต้องการเอาความขัดแย้งนี้ไปสู่ระดับโลกถามว่าวันนี้มีมือที่สามมารหรือยังครับมีแล้วครับอย่างน้อยมีสหรัฐอเมริกาเข้าโทรมาฮะ รักษาการนายกภูมิธรรมแล้วก็โทรไปหานายกของกัมพูชาชื่อคุนมาเน็ตกว่าหยุดยิงกันนะทำไมหยุดยิงเรื่องภาษีไม่ต้องมาคุยเห็นไหมครับและสุดท้ายอีกวันหนึ่งประธานอาเซียนอันวาหิปราอิมซึ่งมีทักษิณชิน,นวัตรเป็นที่ปรึกษาด้วยของประธานอาเซียนก็นัดกันไปคุยกันดังนั้นวันนี้มันมีพื้ที่สามข้ามาแล้ว แล้วพี่น้องครับกัมพูชาเขาจะเสนออะไรให้กับมือที่สามเหล่านั้นที่เป็นมหาอำนาจครับในอ่าวไทยครับผมยังไม่รู้ว่าเขาเสนอหรือไม่แต่ในขณะที่เราเป็นไทยในอ่าวไทยมีอะไรครับในประเทศไทยซึ่งแผ่นดินตรงนั้นมันไม่ได้ทับซ้อนก่อนใครลากมาหนึ่งต่อห้าหมื่นก็เป็นของคนไทยแต่กัมพูชาบอกกูจะแบ่งตรงนี้ให้กับพวกมหาอำนาจทั้งหลายครับพี่น้องครับและแบ่งให้อย่างนี้แล้วมหาอำนาจก็ต้องรุกสิครับ สหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสแม้แต่ประเทศจีนเข้าเห็นอยู่แล้วนะครับว่าในอาวไทยมีทรัพย์สมบัติมหาศาลวันนี้น่าจะถึงรอยล้าลาแล้วครับมันไม่ใช่น้อยๆนะครับดังนั้นปัญหาที่มีความขัดแย้งกันตั้งแต่ต้นจนถึงขนาดนี้ที่ศักศิลป์ชินวัตรไปทํา m o มซที่จะแบ่งสมบัติกันในทะเลขีดเส้นกันไปในทะเลมันก็มาจากเหตุผลนี้แหละครับ พอทักษิณในคันนั้นนั้นรักอหุนเซนอย่างมากมายคงจะไปวางแผนไว้แล้วว่าในทะเลตรงนี้สอบสวนมาแล้วตรวจสอบมาแล้วทํามาแล้วศึกษามาแล้วดูมาแล้วเนี่ยมีมหาศาลครับทั้งแก๊สทั้งน้ำมันดังนั้นทักษิณกับคมกับอหุนเซนก็เลยไปจับมือกันตั้งแต่วันนั้นครับแต่หลังจากนั้นพี่น้องประชาชนรู้เท่าทันขับไล่ทักษิณสุดท้ายกลายเป็นรัฐหารปี49กระบวนการแบ่ง สมบัติในทะเลมันเลยต้องชะลอครับทักษิณหายไปสิบเจ็ดปีกลับมาเที่ยวนี้ทําเรื่องนี้ขึ้นทักษิณก็พูดว่าเราจะต้องแบ่งกันห้าสิบห้าสิบสำหรับพื้นที่ทับซ้อนหลังจากนั้นมาไอ้มงมิงที่ผมเรียกว่ามุงมิงเนี่ยครับมงมิงพี่น้องรวยภาษาใต้เนี่ยคือโปรเพลครับจะมืดก็ไม่มืดจะสว่างก็ไม่สว่างนั่นแหละครับนายกรัฐมนตรีไทยเป็นแบบนี้ครับไม่รู้มันจะสว่างหรือมืดครับ ถ้าจะบอกว่าไอ้น,นี่เป็นคนหรือเป็นผีก็ครึ่งผีครึ่งคนครับนายกรัฐมนตรีไทยอะมูมิงก็มาพูดเหมือนกันบอกว่าถ้าเธอกับฉันไม่ยอมกันพื้นที่ตับซ้อนก็บแบ่งกันคนละห้าสิบห้าสิบเธอไม่ยอมฉันไม่ยอมก็แบ่งปันกันเห็นไหมครับนี่สอไปถึงสงครามไงใครบอกว่าปะท่าไม่ปะท่าผมไม่รู้ว่าตลอดแนวหลายร้อยกิโลหลายจุดตั้งแต่อุบลอะไรอ่ะอุบลศรีสะเกษ รุรินแล้วก็บุรีรัมยันไปถึงตราดน่นครับยาวเป็นเจ็ดแปดร้อยกิโลมีจุดต่างๆทำทำรบกันนะครับก็เพื่ออะไรครับรบกันบนบกจริงแต่สิ่งที่เขาต้องการคือในทะเลครับใช่ทุกปราสาทที่เป็นของไทยเราก็ได้คืนมาจุดต่างๆที่กัมพูชาเคยยืนหยัดและเอากองกำลังมาอยู่เราก็ดันเขาออกไปมีอยู่ที่เดียวเท่านั้นน่ะ ที่ยังไม่ลงตัวแต่เราก็ไม่ได้เสียเปรียบนั่นก็คือปราศาสตาควายปราสาสตาควายวันนี้เขาก็มาถ่ายร่งถ่ายรูปเพราะในการรบของทหารอาหารเนี่ยมันเป็นพื้นที่ต่ําจากจุดที่พมา่าจากจุดที่กัมพูชาเขายิงลงมาที่เป็นที่สูงขมดังนั้นเราถึงเสียเปรียบครับตลางคืนนั้นข่าวว่าทหารไทยไปยึดได้แล้ว แต่ผมว่าไม่แน่ใจว่าเล่เหลี่ยมของกัมพูชาที่มันเคยมีมาเนี่ยทําให้เราไม่ได้ไปอยู่ในปราสาทต,ตาควายหรือเปล่าก็ไม่เป็นไรครับแต่เราต้องให้กําลังใจทหารหารทั้งหลายอย่าเสียกําลังใจและอย่าไว้เนื้อเชื่อใจประเทศกัมพูชาเป็นอันขาดเพราะอาดีตที่ผ่านมาตั้งแต่โบราณมันมีพยาละแวกมาแล้วครับพยาละแวกที่ว่าเนี่ยพอไทยอ่อนแอมันก็มาตีไทย พอไทยเข้มแข็งมันก็เอาใจใส่ไทยแล้วเวลาไทยเข้มแข็งไทยก็ไปช่วยเขานะสู้รบกับศัตรูขับไล่ศัตรูออกไปแต่พอไทยอ่อนแอรบกับพม่าทางนี้มันมาตีไทยกลัวด้านหลังนี่ครับพยาละแวกครับดังนั้นวันนี้ทหารหารพี่น้องครับอย่าไปสงสัยอย่าไปมองกัมพูชาว่าเป็นคนดีเกินไปนะเห็นไหมครับพี่น้อง เขายิงเข้ามาในฝั่งไทยเนี่เขาไม่ได้ยิงกองทัพเขาไม่ได้ยิงหน่วยทหารที่อยู่แนวหน้าแต่เขาส่งปืนมายิงมาในแนวหลังโดนโรงพยาบาลโดนวัดวาอารามโดนโรงเรียนสารพัดโดนปั๊มน้ำมันเห็นไหมเขายิงสเปสปะเขาต้องการให้มันเกิดเรื่องไงถ้าไม่ยิงแบบนี้มันก็ไม่เกิดเรื่องถึงมือที่สามที่เข้ามา ดังนั้นทหารทั้งหลายคนไทยทุกท่านที่อยู่ที่นี่และที่อยู่ทางบ้านเชียร์ท่านให้กำลังใจท่านครับวันนี้ของสิ่งต่างๆยังรับบริจาคกันอยู่นะครับเพื่อส่งไปให้แนวหน้าอย่างทหารหารผมเป็นผ้าทาหารนะครับบางคนเวลาไปรบนี่อยู่กันหลายวันมีอยู่ชุดเดียวน้ําก็ไม่ได้อาบเสื้อผ้าก็ไม่ได้ซักมีเห็นภาพวันนี้เลยครับก็ เป็นสิ่งสวยงามเหมือนกันนะครับบางทีก็เอาชุดผู้หญิงไปใส่แล้วถ่ายรูปกันเล่นกันดีแล้วครับมันก็เป็นเชน่นนี้ดังนั้นวันนี้ผ่อนคลายครับสถานการณ์หน้าเวลานี้ที่ชายแดนก็คงจะไม่ยิงกันมากมายแต่ถ้าอันไทยต้องระวังไว้นะครับเพราะพยาละแวกมันเชื่อไม่ได้ครับแต่เอาเถอะถึงแม้ว่าจะหยุดยิงกันก็อยู่กันไปแบบนี้ อย่างน้อยๆพี่น้องประชาชนที่มาอยู่ที่ศูนย์พักพินก็ได้ผ่อนคลายได้กลับไปอยู่บ้านได้ไปอยู่กับสัตว์เลี้ยงของท่านก็เป็นสิ่งที่ดีที่มันหยุดยิงกันได้แต่สิ่งที่จะทํากันต่อไปพี่น้องครับคนขายชาติที่ยังอยู่ในชาติไอ้ตรงนี้มันเป็นปัญหาของประเทศไทยและเป็นหน้าที่ของคนไทยที่จะต้องลุกขึ้นมาไล่คนขายชาติให้ออกไปครับ พี่น้องครับพอพูดถึงคนขายชาติขณะนี้สารรัฐธรรมน,นูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่นั้นก็มีเรื่องอยู่ที่สวเขาไปร้องพี่น้องทุกคนก็คงทราบสารสารัฐธรรมน,นูนรับเรื่องไว้แล้วสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในขณะหยุดปฏิบัติหน้าที่สารรัฐธรรมนูญให้เวลาสิบห้าวันส่งคําชี้แจงเรื่องที่เขาเกล่าวหาให้กับสาร หลังจากครบสิบห้าวันในวันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมาเนี่ยไอม้มงมิงเนี่ยไปยื่นอีกแล้วครับอุ้ยทั้งก่อนขอยืดเวลาสิบห้าวันหลังจากครบแล้วก็ยืดอีกสิบห้าวันครับยี่สิบเก้าเนี่ยสองครั้งเป็นครั้งที่สองจะยืดต่อจะขออีกสิบห้าวันศาลอนุญาตครับแต่ให้ไม่ครบสิบห้าวันให้ไปแค่วันที่สี่สิงหาหนีครับพี่น้องที่เคารพเห็นไหมครับคือคลิปมันชัดเจน องอิงก็พูดเองว่าคลิปนี้เป็นเสียงเขาคุณเซนก็บอกว่าคลิปนี้เขาก็พูดดังนั้นมันชัดเจนไม่จำเป็นต้องชี้แจงแถลงไขถ้าวันที่ 4, สี่สิงหาคมนี้องอิงไม่ยื่นคำชี้แจงออกไปก็ไม่ต้องชี้แจงกับศารจะตัดสินและพิพากษาทันทีครับพี่น้องครับแต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะครับส่วนคดีของคุณตักษินเลยครับยี่สิบสองสิงหาคดีหนึ่งหนึ่งสองศารนัด ฟังคำพิ่ภากษาแต่สิ่งสำคัญที่พี่น้องเฝ้ารอระว,วังอยู่เนี่ยเรื่องชั้นสิบสี่เรื่องชั้นสิบสี่ 14, สาลน,นัดไปวันที่เก้ากันยาถ้าผมจำไม่ผิดนะครับฟังคำพิ่ภากษาดังนั้นพี่น้องที่เคารพครับสิ่งที่เราเห็นและเราหวังไว้ว่ากระบวนการยุติธรรมที่เราพึ่งพิงพ,งพึ่งพาที่จะสร้างประเทศไทยได้มันก็ใกล้จะมาถึงแล้วครับในขณะที่ อำนาจทั้งหลายเนี่ยประชาชนพึ่งพาไม่ได้ในสภาเห็นไหมพี่น้องในขณะที่ทหารไปสละชีพเพื่อชาติเพื่อชาติสอสอบางคนในภัคประชาชนมาด่าทหารนี่มันจันไรหรืออปรีหรือ,อรหอนักแผ่นดินวะเห็นไหมครับในขณะที่คนไทยตื่นตัวให้กำลังใจทหารหารที่ก็ไปสู้รบ ขับไล่อริราชตรูออกไปจากแผ่นดินไทยเพื่อรักษาอาธิปไตยแต่มีสอสออรีจันไรมาด่าทหารวิจารณ์ทหารอย่างเสียห,หายซึ่งพรรคเหล่านี้ไม่สมควรให้อภัยช่วยตบทีครับใครอยู่ใกล้สอสอคนนี้ไอ้นี่ลูกพ่อไม่สั่งสอนยิ่งกว่าขายชาติมึงต้องไปอยู่กับอุงอิงนุ่นนี่เห็นไหมครับดังนั้นเราพึ่งพาไม่ได้ในสภาพ,พี่น้องเห็นไหมอย่างที่ผมพูด ฝ่ายค้านไม่รู้มันค้านแบบไหนค้านอย่างไรในขณะที่เขายิงกันแทนจะคุยเรื่องนี้เอาใ้จริงจังไล่พวกนี้ออกไปพน้พนพ้นสักทีเนี่ยคนขายชาติทั้งหลายเขาก็รู้อยู่นี่ครับว่าปัญหาที่ปะทะกันมันมาจากตรงไหนก็มาจากคุณเซนกับทักษิณมากับอุ้งยิงกับคุณเซนมากับอุ้องยิงที่เป็นลูกทักษิณดาวโทอกันแล้วก็ไหว้กันไงก็ผมไม่ทราบแต่มาจากตรงนั้น แต่ก่อนแต่ไรก็เป็นเพื่อนรักกันการจะร่วมไม้ร่วมมือการวางแผนการก็เป็นไปได้ครับเพื่อที่จะทําให้เกิดปัญหาแต่ปัญหามันบานปลายเพราะอค์เอิงไปด่าหุนเซนตอนนี้ไม่รู้ว่ารบกันจริงรักกันจริงหรือทะเลาะกันจริงหรือเปล่านี่แหละครับสภา,าก็มีปัญหานิติบัญญัติมีปัญหาบริหารยิ่งย่อยยับครับเพราะอาดีตนายกโทษครับนายกที่รักษาการนายยกที่ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ โดนข้อหาขายชาติครับข้อหานี้ก็คือขาดจาริยธรรมอย่างไรเด้งที่ไปคุยกับฮุนเซนแล้วเราพึ่งพาใครครับวันนี้มันก็มีแต่กระบวนการยุติธรรมอย่างเดียวพี่น้องที่พอจะพึ่งพิงและพึ่งพาได้หากกระบวนการยุติธรรมไทยไม่มีความซื่อรรรสัตย์สุจริตไม่มีความเที่ยงธรรมจบครับประเทศนี้ประชาชนไร้ที่พึ่งมีแต่อันตพานเข้ามาลงทุนเท่านั้นแหละดังนั้นยุคนี้ มีแต่กระบ,บวนการยุติธรรมที่จะสร้างชาติสร้างประเทศไทยด้วยความเป็นธรรมให้กับคนไทยทางประเทศครับพี่น้องครับดังนั้นเมื่อทหารทำหน้าที่รักษาอาธิปไตยขับไล่าอาริราชศัตรูออกไปวันนี้คนไทยก็ต้องมีหน้าที่ด่าและไล่คนขายชาติออกไปจากตำแหน่งนายยกรัฐมนตรีครับมันจึงมาเป็นวันที่สองไงครับพี่น้อง ก่อนจะลงจากเวทีขอเชิญชวนพี่น้องนะครับให้มาชุมนุมกันวันที่สองสิงหาอีกสองวันวันนี้วันพฤหัสพรุ่งนี้วันศุกร์มาลือนี้วันเสาร์ตั้งแต่ตอนเที่ยงครับ 12, สิบสองสิงหาสิบสองนาฬิกาถึงสามทุ่มเรามาเจอกันมาก่อนได้ก็ยิ่งดีครับทั้งนี้เหมือนกับจะเงียบเป็นปกติเพราะมันเกิดการประทะกันระหว่างชายแดนกัมพูชา พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศจึงเอาใจใส่ช่วยเหลือให้กําลังใจทหารพี่น้องทหารหารที่เป็นลูกหลานเราที่ไปรบกันที่กัมพูชาดังนั้นวันนี้ขอประกาศผ่านทา,างออนไลน์เว็บไซต์ต่างๆไปทั่วนะครับว่าวันที่สองสิงหาตั้งแต่เที่ยงวันเจอกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเหมือนเดิมเวลาเดิมครับทหารขับไล่อริราชตูรักษาอธิปไตย เราคนไทยรักษาแผ่นดินไทยโดยการมาขับไล่นายกรัฐมนตรีขายชาบออกไปครับแล้วสิ่งสำคัญสิ่งที่เราเรียกร้องมาตั้งแต่วันที่ยี่สิดมิถุนายนนะครับยังไม่ได้เลยครับเราเรียกร้องหนให้นายกรัฐมนตรีลาออกอุ้งอิงยังไม่ได้ลาออกครับรอศาลร,รัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าผิดอย่างไรหรือต้องพ้นจากหน้าที่ไป เราเรียกร้องให้นายกฐมนตรีลเาออขเขาก็ยังไม่ลาออกเราเรียกร้องให้พักร่วมถอนตัวขเขาก็ยังไม่ถอนตัวดังนั้นในวันที่สองสิงหาภารกิจนี้ก็ยังมีเหมือนเดิมเอาเรียกร้องให้นายกลาออกเรียกร้องให้พักร่วมถอนตัวครับพี่น้องครับเอารัฐบาลใหม่ที่มารสร้างชาติสร้างประเทศส่งเสริมให้ทหารไปรักษาอธิป,ปไตยให้คนไทยทั้งประเทศได้ชื่นชมกันต่อไปครับพี่น้อง ดังนั้นพี่น้องครับวันที่สองสิงหาเรามาชุมนุมกันนะครับมาพบหน้าตาข้าตาการตั้งแต่เที่ยงหรือใครมาก่อนได้ก็ไปอยู่ที่นั่นแหละครับเวทีที่เดิมหันหน้าไปที่เดิมเราอยู่เหมือนเดิมที่ดีกว่าเดิมคือให,ให้กำลังใจแนวหน้าคือทหารไทยทั้งหมดเลยครับพี่น้องครับตำรวจด้วยครับเพราะมีตำรวจตชดมีทหารพลาน เมื่อวานนี้ก็ดีใจนะครับตอชอดอรหรือทหารพลานอยู่แนวหน้าที่เขาไปรบกันก่อนจะลงจากเวทีหลงครับเพราะป่ามันเป็นป่าทึบหาทางออกไม่ได้คือหาทางออกได้แต่ถ้ามาได้ก็น่าจะเดินหลายวันเพราะขาดการติดต่อวันสองวันตั้งแต่วันที่ยี่หกถ้าผมจะไม่ผิดนะครับตามข่าววันนี้เขาไปพบไปเจอแล้วบตบมือให้ทหารหานั่นหนะอครับส่งกําลังใจไปให,ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทําดี ทำดีสิกส,สั่งเสร็จคุคม้มครอมแต่ทําชั่วคนสาปแช่งอีกไม่นานนะครับบุญกรรมมันจะมาทําลายคนชั่วอย่างที่หมอเขียวเขาบอกไว้หลักมีอยู่ง่ายๆทําดีได้ดีทําชั่วได้ชั่วแต่บางทีคนชั่วมันอาจจะได้ดีในบางช่วงบางโอกาสเท่านั้นแต่ไม่มีทางที่คนชั่วจะยืนหยัดยืนยันอยู่ได้ตลอดไปครับพี่น้องเชื่อผมในอำนาจนั้นผมเชื่อมัน่น กระบวนการยุติธรรมและผมเชื่อมั่นสิ่งสักดสิทธิ์ในประเทศไทยรักไว้นะพี่น้องวันที่สองเรามาเจอกันอนุสาวรีใชัยหมรภูมิครับพี่น้องครับสวัสดีครับ